ยังพุทธาวิสุทธิงกโลมาเส โย โส ตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกคำสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพมกัง ทัสสะมณพรหมณิงปะสังสาเทวมนุสังสยังอภิญญาสจิตตวาภเวเทติ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญายิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเสติ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด ตัสสังสัพพยัญชนะเกวะปริสุนังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเส ติ จงประกาศพรหมจรรย์ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะ ตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตามหังภะคะวันตังศิรสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ด้วยเสียงเก้า อันธรรมยังธรรมาวิสุทธิงกโลมาเส โย โส สวากขาโตภะคะวะตานะโม พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติจึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น ตามหังธัมมังศิรสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้น ด้วยเสียงเก้า อันธรรมยังสังฆาวิสุทธิงกโรเส โยโส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยานิธรรม ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จาตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา ผู้แห่งบุรุษสี่คู่ มาเพียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา อาหุเนยโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักขิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสา เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า อาหังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น ตามังสังฆังศิรัสสานามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้น ด้วยเสียงเก้า อาหังสุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโกโห มิปราศจากความทุกข์ อเวโรโห มิปราศจากภัยเวร อาพยาปโตโห มิ ปราศจากการเบียดเยน อานิโก โห มิ ปราศจากความเดือดร้อน สุขีอัตตนังปริหารามิ ขอให้บริหารตนเป็นสุขเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาพยาปัสสา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิกา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตนังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด อุกาสวันตาวิวันเตเจติยังสัพพังสัพพะ ทาเนสุปฏิทิตัง สาธิตาตุมหังโพธิงพุทธรูปังสักการัง ตถากายสาวกสามัสสาเจววันทามิ เอตสา เทสยาเน อาสาเม ราเมระมะเมสาเทสาปะทัง วันทามิวันเตสัพพังอปะราทังธรรมะเมปันเตมยะสัพพัง
ปุญญัง
สามินา
อนุโมทิตบังสามินากตัง
ปุญญัง
มายัง ต พังสาธุ
สาธุ สาธุอนุโมทามิ กายเยนะวาจายาวเกตัสสวา
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี
พุท
เทกุปมังปะกตังมยายัง
อำนาจบิดเบียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหาตัวจยันตัง ขอพระพุทธเจ้า
จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเลสังวาริตุงพุทเท
เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าใน
การต่อไป
กายเยนะ
วาจายาวเจตัสสวา
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกมังปะกตังมยายัง อำนาจบิดเบียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคัน
หาตัวสยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้น กาลันตะเลสังวาริตุงหะเน
เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป กายเยนะวาจายาวเจตัสสวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเฆกุกมังปะกตังมยายัง อำนาจบิดเบียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆ
ปฏิคันหาตัวสยันตัง
ขอ
พระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้น กาลันตะเลสังวาริตุงหะเน
เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อ่า โอ้ ครับ สวดมนต์ทำวัตรเช้า จบลงพี่น้องสาธุนำกันเด้อพี่น้องสาธุนำกันครับสาธุบุญนำกันเด้อ นี่คือ <laughs> เอา นี่คือ ทำบุญจังหันครับวัดโพธารามบ้านเฮา เสร็จแล้ว เอารู้แล้วไหมว่าเสร็จ สวัสดีด้วยสวัสดีสวัสดีด้วยนี่นี่นี่ ครับจบแล้วครับ อืมจบแล้วครับสาธุบุญ ขอฝากไปเพียงแค่นี้ครับผม ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พบกันคลิปหน้าครับ